สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับป๊อบอีกแล้วค่ะ ป๊อบอยู่ที่ตลาดรถแทรกเตอร์มือสองอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะป๊อบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมกับรถรุ่น 39 แรงม้าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น EF393T จากค่ายยันม่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปี 2016 นะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะใหม่ค่ะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 1,790 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะบอดี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะ สภาพการใช้งานสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวจะพามาดูตัวล้อค่ะ ล้อนะคะจะให้เป็นแม็กสีขาวมาค่ะ เป็นตัวเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ ตัวนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบค่ะ จะลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะว่าเครื่องก็ยังแน่นอยู่นะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ค่ะ จากที่เห็นนะคะ เครื่องก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ เสียงเครื่องก็ยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 1,790 กว่าชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างมีให้พร้อมครบค่ะ ล้อยังปกตินะคะ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 340,000 บาทค่ะ พร้อมกับอุปกรณ์ให้ 2 ชิ้นนะคะ คือใบดันหน้าและผานพรวนค่ะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่เบิกใหม่ให้ฟรีเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ พร้อมกับจัดส่งฟรีด้วยนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวรถคันนี้ค่ะ 39 แรงม้านะคะ สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ของเรานะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0862441122 ค่ะ หรือว่าอยากจะมาชมตัวรถหรือว่าชมร้านของเรานะคะ มีให้เลือกมากกว่า100 คันเลยนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ร้านของเราต้องอยู่ที่แยกพนมวันค่ะ ก็มีทั้งหลายราคานะคะ ทั้งสดแล้วก็ผ่อนเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะป๊อบต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ